สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ ค่ะเป็นเมนูเด็ดของทางภาคใต้เลยนะคะรสชาติจัดจ้านนะคะ สำหรับคนที่ชอบรสชาติจัดจ้านนะคะก็แนะนำเมนูนี้เลยนะคะแกงส้มนะคะแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
ยอดมะพร้าวนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นยอดมะพร้าวกันก่อนนะคะค่ะก่อนที่เราจะนำมาหั่นนะคะเราก็จะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็มาหั่นยอดมะพร้าวกันก่อนเลยค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำแกงส้มนะคะยอดมะพร้าวนะคะ ชิ้นตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะอยากให้มันสุกเร็วๆนะคะเราก็จะหั่นบางๆนิดนึงนะคะ ถ้าหั่นหนาไปนะคะมันก็จะสุกช้า ค่ะแล้วเมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะคะเราจะพักไว้ก่อนนะคะปลากระพงนะคะแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ700กรัมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ไปลงมือทำกันเลยนะคะ
ตั้งน้ำ1 ลิตรครึ่งนะคะให้เดือดก่อนนะคะค่ะแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวนะคะวันนี้เราจะใช้เป็นพริกแกง เป็นพริกแกงใต้นะคะ ค่ะเราจะใช้อยู่ที่ปริมาณ100 กรัมนะคะ ค่ะเนื่องจากพริกแกงส้มของเรานะคะยังไม่ใส่กะปินะคะเราก็จะมาผสมกะปิ ใส่กะปิด้านนอกนะคะอยู่ที่30 กรัมนะคะ ค่ะเมื่อน้ำแกงเดือดแล้วนะคะเราจะใส่ยอดมะพร้าวนะคะลงไปต้มก่อนเลยนะคะ ค่ะแกงส้มยอดมะพร้าวอ่อนนะคะก็จะเป็นแกงส้มเมนูเด็ดของทางภาคใต้นะคะรสชาตินะคะจะเป็นรสชาติแบบจัดจ้านนะคะ ค่ะเมนูนี้นะคะก็จะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ทานอาหารรสจัดนะคะ ค่ะแล้วก็จะต้มยอดมะพร้าวให้สุกก่อนนะคะเมื่อยอดมะพร้าวใกล้สุกแล้วนะคะเราจะนำปลากระพงนะคะใส่ลงไปนะคะ ค่ะที่เราไม่ใส่ปลากระพงลงไปต้มก่อนนะคะก็เพราะว่า ยอดมะพร้าวนะคะมันจะสุกช้านะคะ เราต้องต้มยอดมะพร้าวให้สุกก่อนนะคะแล้วเราค่อยใส่ปลากระพงนะคะ ปลาลงไปแล้วยังไม่ต้องคนนะคะแค่กดๆก็พอนะคะกดๆปลาให้จมลงไปนะคะ ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะคาวได้นะคะ ปลาสุกแล้วนะคะเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะค่ะค่ะน้ำปลาเราจะใส่ไป1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ
ท้ายนะคะก็คือน้ำมะนาวนะคะ เราใส่น้ำมะนาวเข้าไป3ลูกนะคะ ค่ะวันนี้เราใช้เป็นมะนาวสดนะคะ คั้นเอาแต่น้ำนะคะ3ลูกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วนะคะ วิธีทำแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนนะคะรสชาติจัดจ้านเลยนะคะ ถูกอกถูกใจแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ไปลองทำตามดูได้นะคะ รสชาติจัดจ้านวันนี้เราใช้เป็นน้ำมะนาวสดนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ